ถ้าพูดในเรื่องของยุคศิวิไลซ์หรือที่เรารู้จักกันคือ ยุคพระศรีอริยเมตไตรย์ หรือพระศรีอาริย์ คนที่จะมาอุบัติขึ้นนั้นจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงนั้น ก็ยังไม่สามารถรู้ได้เช่นกันว่าใครจะมาเกิด หรือจะมาอุบัติขึ้น แต่ส่วนมากที่เราได้ยินมาจากคอมเมนต์ในทางสื่อโซเชียลที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องยุคพระศรีอาริย์ จะคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าคนที่เป็นเพศชายเท่านั้นที่จะอุบัติเป็นพระศรีอาริย์ ไม่มีทางที่จะเป็นผู้หญิงแน่นอน หรืออีกคอมเมนต์หนึ่งที่เราเห็นก็จะเม้นไปในทางลักษณะที่ว่ายุคพระศรีอาริย์นั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในยุคหน้า ต้องผ่านไปหลายกัปหลายกัลป์ถึงจะอุบัติขึ้น เพราะยุคนี้มันยังมีแต่ความวุ่นวาย ความโกลาหลหลายอย่าง และยังมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น หรืออยู่ในยุคสังคมนิยมที่ถูกบังคับอยู่ และยังติดกับความสนุกสนานกับการเสพติดสิ่งเร้าอยู่ ซึ่งเราก็มีความคิดเห็นว่าเป็นคอมเมนต์ที่ว่าตัดสินจากความเชื่อที่ตัวเองได้จากการรู้ผ่านหูตัวเอง และผ่านตาในการมองตำราอย่างเดียว แต่ไม่สงสัยและเอะใจว่าเรื่องราวที่ได้จากคนอื่นมานั้น เล่าต่อกันมา หรือตำราที่เราเห็นมานั้น มันมีอะไรที่ว่ามันเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า การที่บอกว่าคนที่เป็นเพศหญิงนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นพระศรีอาริย์ หรือผู้หญิงไม่สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องการบรรลุผลหรือบรรลุสัจธรรมได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ปัจจุบันทำไมยังเห็นคนที่เป็นแม่ชี ภิกษุณี สามเณรี ยังบวชได้ปกติอยู่ แล้วทำไมถึงไม่มีผู้ชายบวชล้วนๆไปเลยล่ะ มันเหมือนเป็นการตัดสินจากภายนอกดูด้อยค่าเพศหญิงมากกว่า ถึงแม้ความแข็งแรงทางร่างกายระหว่างชายกับหญิงนั้นจะแตกต่างกันออกไป แต่อย่าลืมว่าร่างกายนั้นมันก็ขับเคลื่อนด้วยดวงจิตดวงหนึ่ง ดวงจิตดั้งเดิมนั้นไม่มีเพศ ไม่มีหน้าตา ไม่มีเสียง ภาษาพูด ต่อให้เป็นเพศชาย เพศหญิง หรือเพศอื่นๆ ก็มีความเท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละ มีสัมผัสทั้งห้า มีนึกคิด มีการตัดสินใจ มีตระหนักรู้ เหมือนกัน ดวงจิตแต่ละดวงต่อให้มาเกิดหรืออยู่ในเพศไหน เราก็สามารถที่จะเข้าใจสัจธรรม หลุดพ้นบรรลุนิพพานได้ เพราะดวงจิตนั้นก็มาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน มีความเท่าเทียม เท่าเทียมกันอยู่แล้ว ถ้ามีแต่ผู้ชายล้วนๆ ไม่ว่าจะปุถุชนฆราวาสหรือว่านักบวช ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้แค่เพศเดียวเท่านั้นนะสิ ส่วนผู้หญิงนั้นก็มีหน้าที่แค่ใช้ชีวิตแบบแม่บ้านปกติ มีหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์อย่างเดียว แล้วก็วนเวียนอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด ต่อไปแบบนี้เหรือ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผู้หญิงทั้งโลกในยุคนั้นเขาคงไปนั่งอธิษฐานให้ตัวเองเกิดเป็นผู้ชายในชาติหน้าทุกคนไปเลย น่าจะดีที่สุด แต่สุดท้ายก็อาจจะเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีเพศหญิงที่ให้กำเนิดร่างกายมนุษย์ก่อน ยกเว้นนอกเสียจากว่าจะเกิดจากการโคลนนิ่ง หรือเด็กหลอดแก้วเท่านั้น ถึงจะมีร่างกายเพื่อให้มีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ที่เกิดมาแบบธรรมชาติได้ แบบนั้นมันก็คงไม่โอเค และก็ดูไม่ดีเท่าไหร่ คนที่จะมาอุบัติพระศรีอาริย์จะเป็นผู้ชายก็ได้ หรือจะเป็นผู้หญิงก็ดีในอีกรูปแบบหนึ่ง ร่างกายรูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่ตัวตัดสินในการเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ทุกเพศมีความสามารถเท่าเทียมกัน อย่านำความเชื่อเดิมๆที่ตัวเองเข้าใจมาตัดสินเพศใดเพศเดียวแค่ร่างกายอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่ายุคพระศรีอาริย์ไม่มีทางจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เพราะสังคมยังเป็นแบบนี้อยู่ ใช่แล้ว เพราะสังคมในโลกเรายังเป็นแบบนี้ แต่อยากให้เกิดขึ้นเร็วๆในชาตินี้เลย แต่ควรจะกลับมามองที่ตัวเองก่อนว่าเรามีความคิดพฤติกรรมที่สอดคล้องกับยุคนั้นหรือเปล่า หรือเรายังมีความเชื่อเดิมๆอยู่ แต่ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความคิดของตัวเอง มันจะสอดคล้องกับยุคใหม่ได้ยังไง แม้กระทั่งสื่อโซเชียลที่เราเข้าไปดูแต่ละคอมเมนต์นั้นยังมีแขวะกันบ้าง ยังมีถกเถียงกัน ยังมีขัดแย้งกัน ยังมีเม้นด่ากันไปกันมาอยู่เลย คอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการเปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาให้รับรู้ว่าคนคนนั้นมีพฤติกรรมและทัศนคติแบบไหน ยกเว้นแค่คอมเมนต์ที่เป็นกลางหรือคอมเมนต์ในทางบวก แต่มันก็มีอีกอย่างที่จะต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ บางคนคอมเมนต์ในทางบวกก็จริง แต่ธาตุแท้ของคนที่คอมเมนต์ในทางบวกนั้นอาจจะมีนิสัยที่ตรงกันข้ามหรือกลับกันได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะรู้เบื้องลึกเขาได้ว่าเป็นคนแบบไหน ก็ประมาณนี้ จงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการเป็นคนที่เข้าใจเหตุผลของคนอื่น แลกเปลี่ยนความคิดได้แบบมีสติ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งต่อกันในการคอมเมนต์ ในคลิปไหนคลิปหนึ่งในทางโซเชียล ลดอคติตัวเองลง เพิ่มความใจเย็นให้กับตัวเอง ไม่ตัดสินคนอื่นจากการที่เราไม่รู้อะไรเลยจากคนคนนั้น ไม่ว่าจะจากภายนอกและจากภายใน เพราะแต่ละคนนั้นก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอยู่แล้ว และไม่กล่าวโทษ ด่าทอตัวเอง ควรให้อภัยตัวเองก่อนจะให้อภัยคนอื่น การให้และการช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง การที่ยุคพระศรีอาริย์จะมาถึงเร็วได้นั้น ก็ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนว่าเรามีจิตสำนึกพอที่จะก้าวข้ามไปอยู่ในยุคนั้นได้เต็มที่หรือเปล่า ถ้าเราเริ่มยกระดับจิตตัวเองจากความเชื่อเก่าๆหรืออัตตาเดิมๆ ถ้าสลายมันออกไปได้ ก็เท่ากับว่าเราสร้างประตูบานนี้ให้ตัวเองก้าวข้ามไป ถึงได้ไวขึ้น ก็เหมือนเป็นการเตรียมตัวอีกแบบหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องนั่งรอให้เขามาสร้างประตู บานนั้น ให้เอง แล้วเราจึงจะเข้าก้าวข้ามเข้าไปในประตูนั้น กว่าเขาจะมาถึง เรานั้น ไม่รู้ว่าจะผ่านไปกี่ชาติแล้ว สุดท้ายเราก็ลืมข้อมูลในชาตินี้อยู่ดี ฉะนั้นเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้จะดีที่สุด ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนก็คือเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองก่อน หลังจากนั้น เวลาเราจะเผยแพร่ แสงของเรานั้นออกไปให้ผู้คนคนอื่นได้รับรู้นั้น ถ้าเขารับรู้แสงของเราแล้ว เขาก็จะเอาแสงสว่างของเรานั้นมาพัฒนา ต่อตัวเองให้ตัวเองนั้นเป็นแสงสว่างตามๆกันไป ถ้าทุกคนเกิดการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวเอง หรือขัดเกลาจิตใจตัวเอง ได้ดีขึ้นหรือมากขึ้นเท่าไหร่ ยุคพระศรีอาริย์ก็จะมาถึงได้ไวขึ้น ก็เหมือนเราได้สร้างประตูบานนี้ร่วมกันสร้างทุกคน มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนทำให้เวลาที่อยู่ในประตูนั้น มันได้หดเวลาจากความยาวให้มันสั้นลง จนสามารถก้าวข้ามไปถึงยุคพระศรีอาริย์ได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม จะได้รู้ว่าว่า ความลับที่ถูกปิดบัง และก็ยุค ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยในยุคพระศรีอาริย์นั้นจะเป็นอย่างไร ทุกคนก็สามารถหาฟังเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง ยุคพระศรีอริยเมตไตรย์นั้นเป็นแบบไหน สามารถไปฟังในช่องทางอื่นๆในทางโซเชียลได้นะครับผม